สวัสดีสมาชิกในกลุ่ม VIP และสวัสดี YouTube ด้วยนะครับกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งแรกกับคิงบอลประจำวันพฤหัสบดีที่ 27 พฤษภาคม 2021 นะครับ เมื่อคืนนะครับตัว VIP ผมก็ไม่ได้ให้ไปนะครับ ก็ไม่สบายนะครับปวดหัวเจ็บหัวนะครับ ก็หลับไปตั้งแต่ตอนเย็นแล้วก็มาตื่นตอนดึกอีกทีนะครับ กินยาแล้วก็หลับไปนะฮะก็ ไม่ได้ให้ VIP ไปนะครับ ส่วนใครที่ยังอยู่ในกลุ่ม VIP นะครับก็ยังมีแอดมินคอยดูแลอยู่นะครับ ใครที่ตามบิลของแอดมินไปนะครับ ก็กินกันไปเต็มๆนะครับผม หากใครนะครับสนใจที่อยากจะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันในกลุ่ม VIP King Ball นะครับ ก็แอดไลน์มาได้เลยที่ @kingball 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 แล้วรีบทักผมมาขอเข้ากลุ่มได้เลยนะครับผม วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับบินไปดูบอลนอร์เวย์ดิวิชั่น1กันนะฮะโบโดกิมเปิดบ้านกันมาเยือนของเฮาเกซุนนะครับเวลา 5 ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทยนะครับผมสถิติการพบกัน 10 นัดหลังสุดของ 2 ทีมนี้นะครับสถิติบอกเราไว้ว่า การันตีการมีสกอร์ครึ่งเวลาแรก 7 เกม ออกสกอร์สูงแรกไป 7 เกม การันตีการมีประตู 2 ประตูขึ้นไปถึง 90%และออกสกอร์สูงเต็มเวลาไป 8 เกมจาก 10 นัดหลังสุดที่เคยพบกันนะฮะ ต่อไปนะครับเรามาดูสถิติเจ้าบ้าน 10 นัดหลังสุดรวมทุกรายการแล้วนะครับโบรโดกิมนะครับชนะ 6 เสมอ 3 แพ้ 1 การันตีการมีสกอร์ครึ่งเวลาแรก 8 เกม ออกสกอร์สูงแรกไป 8 เกม การันตีการมีประตู 2 ประตูขึ้นไปถึง 100%และออกสกอร์สูงเต็มเวลาไป 5 เกมจาก 10 นัดหลังสุดนะครับสถิติการเฝ้าบ้าน 10 นัดหลังสุดของโบโดกลิมนะฮะชนะ 8 เสมอ 2 แพ้ 0 การันตีการมีสกอร์ครึ่งเวลาแรกถึง 100%และออกสกอร์สูงเต็มเวลาไป 10 เกมนะครับผมการันตีการมีประตู 2 ประตูขึ้นไปถึง 100%และออกสกอร์สูงเต็มเวลาไป 9 เกมจาก 10 นัดหลังสุดที่เคยเฝ้าบ้านนะฮะต่อไปนะครับเรามาดูสถิติทีมเยือน 10 นัดหลังสุดรวมทุกรายการแล้วนะครับเฮาเกซุนนะครับชนะ 1 เสมอ 6 แพ้ 3 การันตีการมีสกอร์ครึ่งเวลาแรก 7 เกม ออกสกอร์สูงแรกไป 7 เกม การันตีการมีประตู 2 ประตูขึ้นไป 8 เกม และออกสกอร์สูงเต็มเวลาไป 5 เกมจาก 10 นัดหลังสุดนะครับสถิติการออกไปเยือน 10 นัดหลังสุดของเฮาเกซุนนะครับชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 4 การันตีการมีสกอร์ครึ่งเวลาแรก 8 เกม ออกสกอร์สูงแรกไป 8 เกม การันตีการมีประตู 2 ประตูขึ้นไป 8 เกม และออกสกอร์สูงเต็มเวลาไป 7 เกมจาก 10 นัดหลังสุดที่เคยออกไปเยือนด้วยนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูประตูได้เสียของ 2 ทีมนี้กันบ้างนะครับ 2 ทีมนี้นะครับก็เพิ่งเปิดฤดูกาลใหม่นะครับก็แข่งไปกันไม่กี่นัดเท่านั้นนะครับผมโบโดกิมนะครับผมแข่งไปทั้งหมด 4 นัดนะครับชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 0 ยิงไปทั้งหมด 9 ประตูเสียไปทั้งหมด 3 ประตูมี 10 แต้มรั้งอันดับที่ 2 ของตารางนะครับ 4 นัดล่าสุดเต็มเวลายิงไป 9 ประตูเสียไป 3 ประตูนะครับ 4 นัดล่าสุดครึ่งแรกยิงไป 4 ประตูเสียไป 1 ประตูเท่านั้นนะฮะ จากสถิติและภาพรวมทั้งหมดของทีมโบโดกริมนะครับมีเกมรุกที่จบสกอร์ได้ดีนะครับเกมบุกประสานงานกันได้ดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับส่วนเกมรับก็เหนียวแน่นกันพอสมควรนะฮะต่อไปนะครับเรามาดูของเฮาเกซุนกันบ้างนะครับเฮาเกซุนนะครับแข่งไปทั้งหมด2นัดชนะ0เสมอ2แพ้0นะครับยิงไปทั้งหมด0ประตูเสียไปทั้งหมด0ประตูมี2แต้มรั้งอันดับที่14ของตารางนะครับ2นัดล่าสุดเต็มเวลายิงไป0ประตูเสียไป0ประตูนะครับ2นัดล่าสุดครึ่งแรกยิงไป0ประตูเสียไป0ประตูเช่นกันนะครับไม่ได้ยิงเลยนะฮะจากสถิติและภาพรวมทั้งหมดของทีมเฮาเกซุนนะครับมีเกมรุกที่จบสกอร์ได้ยังไม่ค่อยดีนะครับเพราะมันยังยิงประตูไม่ได้นั่นเองนะครับเพราะเพิ่งเปิดฤดูกาลใหม่ไปนะฮะยังทำประตูไม่ได้เลยสักประตูนะครับส่วนเกมรับก็แข็งแกร่งดีครับก็ยังไม่ได้เสียประตูไปสักนัดเลยนะครับ ส่วนราคาสกอร์สูงคู่นี้เต็มเวลาเปิดมา2ลูกครึ่งควบ3จ่ายน้ำ 0.93 นะฮะปัจจุบันราคาขยับขึ้นไปที่3ลูกนะครับจ่ายน้ำ 0.98 นะครับราคาแฮนดิแคปเปิดมา1ลูกควบ1ลูกครึ่งนะครับให้ทีมเจ้าบ้านชนะจ่าย 1.02 ให้ทีมเยือนชนะจ่าย 0.88 นะครับปัจจุบันนะครับราคาแฮนดิแคปก็ยังเป็น1ลูกควบ1ลูกครึ่งเหมือนเดิมนะครับผมให้ทีมเจ้าบ้านชนะจ่าย 0.93 ให้ทีมเยือนชนะจ่าย 0.97 นะครับราคาพูเปิดมาให้โบโดกริมชนะจ่าย 1.40 นะครับพูเสมอจ่าย 4.75 และพูให้เฮาเกซุนชนะจ่าย 6.00 นะครับปัจจุบันนะครับราคาแฮนดิแคปขยับขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับราคาพูปัจจุบันเปิดมาให้โบโดกริมชนะจ่าย 1.36 นะครับลดลงไปนิดนึงนะครับพูเสมอจ่าย 4.75 เท่าเดิมนะครับและพูให้เฮาเกซุนชนะจ่าย 7.00 เพิ่มขึ้นมาเยอะเลยทีเดียวนะฮะ จากราคาที่มันเปิดมาประมาณนี้นะครับให้เราดูราคาบอลต่อที่1ลูกควบ1ลูกครึ่งนะครับราคาพูบอลต่ออยู่ที่ 1.36 นะครับราคาแบบนี้มันบอกว่ายังไงนะครับราคาแบบนี้มันบอกว่ามันยังไม่เข้าในเรทราคาที่บอลต่อจะสามารถจะเอาชนะราคาแฮนดิแคปไปได้นะครับแต่ก็อยู่ในเรทที่ใกล้เคียงนะครับที่บอลต่อจะสามารถเอาชนะราคาแฮนดิแคปไปได้แน่นอนนะครับเมื่อราคามันใกล้เคียงแบบนี้นะครับบอลต่อจะเปิดเกมบุกใส่บอลรองอย่างแน่นอนนะครับเมื่อ2ทีมนี้เจอกันนะครับผมคาดว่าเราจะได้สกอร์ที่เราต้องการในค่ำคืนนี้แน่นอนนะครับเพราะคำว่าฟุตบอลไม่มีคำว่า 100% หากคุณไม่มีสถิติและแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ จากสถิติและราคาที่ผมรวบรวมมาทั้งหมด VIP วันนี้ผมไปสกอร์สูงครึ่งแรกโบโดกริมครึ่งแรกไม่มาย้ำครึ่งหลังได้เลยทันทีนะครับส่วนสมาชิกคนไหนอยากจะลองเล่นราคาแฮนดิแคปนะครับผมก็อยากไปต่อโบโดกริมดูนะครับผมก่อนบอลเตะสัก5นาทีนะครับก็ค่อยเช็คกันราคากันอีกทีนะครับว่ามันจะไหลไปทางไหนนะครับแล้วเราค่อยตัดสินใจกันอีกทีนะครับส่วนสมาชิกในกลุ่ม VIP นะครับเดี๋ยวยังไงผมจะส่งสัญญาณในกลุ่มให้อีกทีนะครับผมวันนี้นะครับใครสนใจที่อยากจะเข้ากลุ่ม VIP King บอลรับทัศนะและทีเด็ดบอลสดได้ก่อนใครในกลุ่มนะครับก็แอดไลน์มาได้เลยที่ @kingball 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 แล้วรีบทักมาขอเข้ากลุ่มได้เลยนะครับผม ใครมีความคิดเห็นอย่างไรหรือว่าอยากจะคอมเมนต์ให้กำลังใจผมนะครับ ก็พิมพ์คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง คิงบอล ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ VIP และ YouTube ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับผม